โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ถึงเวลาสมควรนะครับ เราก็นะครับจะเปิดการนะครับประกวดนะครับ Freshy Boy and Girl สองพันยี่สิบ นะครับ S แบบ Eco มา Eco My Eco Life นะครับ ในรอบนะครับสัมภาษณ์นะครับของสาขานะครับการบัญชีและสาขาการตลาด
ค่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ก็ขอให้น้องๆนะคะ ตั้งใจนะคะ ตั้งใจตอบคำถาม แล้วก็ขอให้ผ่านทุกคนเลย
ดาผู้เสือนะคะ ชื่อเล่นชื่อแอลค่ะ อยู่ปวชปีหนึ่งค่ะ สาขาการตลาด
ลูกสาวความสวยของแต่ละคนมันแตกต่างกัน ในความคิดของหนู ความสวยเป็นยังไงคะ
ความสวยในความคิดของหนูนะคะ คือ ตอนนี้ก็โลกก็พัฒนามาไกลแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้ทุกคนก็มีความสวยในแบบของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ดูสวยทั้งหมดค่ะสวยในแบบของตัวเองก็คือสวยแล้วค่ะ
หนูเคยแกล้งใครไหม และแกล้งถ้าเคยและแกล้งเขาเพราะอะไร
เคยแกล้งใครไหมใช่ไหมเคยเคยแกล้ง แกล้งเขาเพราะ บางทีแบบเพื่อนก็แบบว่า น่ารัก น่าแกล้งดีครับ
สิริขวัญ การหมากกลาง สาขาการตลาด ปวชหนึ่งทับสิบสี่ค่ะ
ไม่เคยรู้ ไม่เคยถาม ไม่แน่ใจ คืออะไร แต่ที่รู้ คือไม่อยาก จะต้องเสียเธอไป
ชื่อนางสาวสุนันทาบุญนามนะคะ อยู่ปวชหนึ่งทับสิบค่ะ สาขา การบัญชีค่ะ ความสามารถพิเศษคือ เอ่ม เอ่มสามารถเล่นมวยสากลค่ะ
ชื่อภัทรธิดาอินทรสวัสดิ์ชื่อลูกน้ำ ปวชหนึ่งทับสิบเอ็ดสาขาการบัญชีค่ะ
ค่ะ หนูชื่อนางสาวสุนิสาเทียมคุณทศค่ะ ชื่อมิงเรียนสาขาบัญชีค่ะหนึ่งทับสิบเอ็ดความสามารถพิเศษคือทำอาหารแล้วก็เล่นกีฬาวอลเลย์บอลค่ะ